ถังเหมิน สำนักนักฆ่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุทธภพ นิยายกำลังภายใน เกมออนไลน์ ต่างพากันสร้างให้สำนักนี้มีความโดดเด่นด้านอาวุธลับ ยาพิษ กลไก มีความแม่นยำในการลงมือปลิดชีพเป้าหมายที่หมายหัวไว้ แต่ในความเป็นจริง สำนักถังเหมินจะใช้เพียงแค่เพลงหมัดและอาวุธลับ ไม่มีการใช้ยาพิษเหมือนกับภาพลักษณ์ที่สื่อหลายๆสื่อสร้างให้ บันทึกแรกที่ปรากฏเกี่ยวกับสำนักถังเหมินอยู่ในปลายราชวงศ์หมิง เป็นบันทึกของลูกศิษย์ตระกูลถังที่มีชื่อว่าหลี่เชียนลู่ ในบันทึกกล่าวถึงจางเชียนจงผู้นำกบฏชาวนาที่บุกมาที่มณฑลเสฉวน กองทหารของเขาได้พบเจอกับจอมยุทธแซ่ถังที่ใช้เพียงแค่จอบก็สามารถกำราบเหล่าทหารลงได้ ในยุคเฉียนหลงฮ่องเต้ เจ้าสำนักถังเหมิน ถังเทียนไท่ได้ถูกคัดเลือกเป็นองครักษ์ในวัง ในยุคนี้นี่เองที่สำนักถังเหมินเริ่มใช้อาวุธลับ หลังลาออกจากราชการ ถังเทียนไท่ได้เดินทางกลับเสฉวน พัฒนาเพลงหมัดของสำนักต่อไป แต่ที่นิยายกำลังภายในหลายเรื่องกล่าวถึงสำนักถังเหมิน ก็เพราะว่าถังซิ่งฉาง รองเจ้าสำนัก ได้มารับศิษย์ตามคำเชิญของหวังหลิงมู่ที่เคยพ่ายแพ้ต่อเขาในการประลองยุทธ ทำให้วิชาตระกูลถังแพร่กระจายโด่งดังอยู่ที่ไต้หวัน จึงปรากฏอยู่ในนิยายกำลังภายใน เกมออนไลน์จนถึงปัจจุบันนี้